ສະບາຍດີ ຕອນນີ້ກໍບ່າວກອດເພິ່ນຊິລອງເຫີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຄັ້ງແລກໃນຊີວິດວ່າຊິມາພາຍເຫີເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນກໍຈັກພາຍເປັນຫຼືບໍ່ເປັນກໍເບິ່ງໄປນຳເพิ่นเลยพี่น้อง เฮ้อเป็นเซย <laughs> ไปไปไปขึ้นเนอพุ่น บึกจำบึก บึกจำบึกโอ้เป็นเซย มีธรรมดา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลง มื้อนี้เป้ก็มาเลี้ยงงัวอยู่แคมป์เสพี่น้องก็ อากาศก็แบบว่าร้อนๆแน่ก็สิอาบน้ำพายเรือลิ้นกับ หมู่เท่านี้แหละ นั่นเป็นบ่อน้ำบ่อนเป้สิอาบเด้อพี่น้อง ก็ ให้ทุกคนไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป้ก็มาเลี้ยงงัวอยู่แคมป์เสคือเก่าบ่อนเป้ว่าว่า น้ำเสหลายนะ ตอนเป้ให้ทุกคนเบิ่งว่าน้ำเสหลาย ตอนนี้เป้ก็มาเลี้ยงงัว เลี้ยงควายอยู่แคมป์เสคือเก่าเป้ก็สิอาบน้ำแบบ ร้อนพี่น้องก็สิเอาเหือมาพายลิ้น นั่นพี่น้อง นั่นก็คือหมู่ ก็ ตอนนี้เป้ก็สิไปอาบน้ำให้พี่น้องเบิ่งเลย ตอนนี้ก็สิ ขึ้นเหอะ สิทดสอบเบิ่งให้บ่แม่นเฮาดอกสิพายพุ่นคนนั้นสิพายเด้อให้เราทดสอบมันก่อนเราว่าบ่เคยพายเหอะ เอาตอนนี้ก็สิไปกันเลย ไปไป ไปเลยก่อนขึ้นเนินนะขึ้นเนินนะ ตอนนี้ก็ นั่งเหอะอยู่พี่น้อง น้ำก็บ่ได้เลิกน้ำมา โอ้เป็นเชย เป็นเชย เดินมาเนาะ ไม่ยังมาบ่ค่อยยาก ไม่ได้ม้วนเลย มาพี่เลยมาพี่เลยวันนี้เป้ เดี๋ยวเดี๋ยว มาจ้ะ ตอนนี้เราก็พายเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นก็เป็นลาย ให้เบิ่งหน้าด้วยนะเออคนรอ ตอนนี้ก็เป้สิพายให้พี่น้องเบิ่งเองนะพี่น้อง สิพายเรือ จะนั่งเรือก่อน ตื่นเต้นพี่น้อง ไม่พายเหอนี่กะมันไม่แม่นเลยพี่น้องไม่กระบากนี่มันไม่พายแท้เลยพี่น้องอันนี้ก็เลยอืมอยู่โอ้ในดอก <laughs> นั่งอยู่ดีๆเลยตะกอนเออ
เอากระนั่ง เอาผ้าพี่เชื่อพายกำลัง
อย่าตีเลยตะกอนเออหูกระย่านเนาะเออไปเข้าอันนี้นั่นพี่น้องเออมาไปพี่น้องเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าโอ้โหเพื่อมีไอ้นั่นเนาะมีอ้อเนาะเลย
คือไม่พาย
อ๋อชูอ้อเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย เป็นเบิ้งพายเป็นเบิ้ง
เออ เออมาพี่เออน้องไม่พอน้องไม่พอ
ไปล้างไปล้างไปล้าง
เอออย่าตีแม่
เลิก
โอ้ยน้ำมันหุ่นโหด
น้ำมันโอ้
น้องมีมึน
น้ำแห้ง
อ่าตาบอลไม่ไม่ได้แท้เดี๋ยวน้ำมันมี
ทำครับพี่น้อง อะไรก็ทำไปก่อน อะไรก็
มันจะเฮ้ยมันที่นั่นนี่นะพลัดเตือน
ฮะ
ถ้าชอบลงเตอร์พอแล้วก็จะลงฮอตเตอร์คุณว่า
เอาไปฮอตเชื่อ
โอเคนะสบายดีทุกคน ตอนนี้ก็เป้สิพายเฮือให้ทุกคนเบิ่งเด้ออืดตอนนี้ก็กำลังเสียวออกเหือพายเครื่องนึงมันก็ได้จริงนี่นะมันคือทางนะพายเฮือลิ้นยำแรงเด้อพี่น้อง
ว่าน้ำแต่กอดจัด
ตอนนี้พี่เป้บ่าวผู้ไทยกำลังพายเรือขึ้นครับ ສະບາຍດີມື້ນີ້ມາເບິ່ງพี่เป้บ่าวผู้ไทยพายเรือดิ้นเนาะ มาดูกันเลย โอ้โห ไวจริงๆครับ พายฮอดไซเด้
เข้าแก่แล้วไหม เอาแก่นี่
ทุกคน ตอนไปเฮอเป้กับพายเบิ่งทุกคนแล้ว ตอนนี้เป้กับสิอาบน้ำให้ทุกคนเบิ่ง ตามไปเลย หนึ่งสองสาม ทุกคน ได้ทำได้ได้ จะมุดให้ทุกคนดูว่า มองนี้มันจะเป็นบ่อลึกไหม บังเด้อบังเด้อ บอนี่เพลงอันนี้ ลงมันนี่รีบโห ปุ๊บ ลึกมากทุกคน เฮ้ย อ่าวันนี้กอดกอดมาอยู่วันนี้ คน โมนอะไรพี่น้องเอ้ย สนุกมากเลย หนึ่งสองสาม โอ้ตกกู อ้าหลกอะไรมาทดทวนคำลางเด้อพี่น้อง ตอนยังน้อยก็ลิ้นน้ำเท่านี้แหละ ตอนนี้ก็มาทบทวนความลางว่า ตอนใหญ่มาลิ้นน้ำสัมผัสตอนยังน้อยอ่ะซิโมนซ้ำเลยหนึ่งสองสามช่วยด้วยผมกำลังจะจมน้ำ <laughs> อ๋อหลกเลยก่อนนะ
กูเปียกแล้วเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนเป้กะอาบน้ำแล้วเป็นที่ห้อยแล้วพี่น้องตอนนี้เป้กะสิไล่งัวขึ้นคอกเพราะว่าค่ำแล้วใกล้สิค่ำแล้วนี่ก็ฟ้ามืดพ้นลมพี่น้อง ตอนนี้เป้กะสิมาลาคลิปให้ทุกคน ถ้าทุกคนเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย